แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม ตัวเน้น ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์แปด นะครับ วิ่งรูดศูนย์ครับผม เน้น ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์แปด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบห้า ครับผม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม วิ่งรูดเป็นศูนย์นะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ครับผม สองแปดศูนย์ศูนย์ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับ เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมสองแปดศูนย์ศูนย์ครับผมมาตัดนะครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผม แล้วเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดศูนย์ครับผมสี่ตัวสองแปดศูนย์ศูนย์นะครับ เราก็จะตัดสามตัวได้สองแปดศูนย์ครับผม สองแปดศูนย์กับแปดศูนย์ศูนย์นะครับผม สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นวันนี้ครับผมศูนย์ศูนย์ครับผม ศูนย์สองครับ แล้วก็ศูนย์แปดครับผม ส่วนตัวกันวันนี้เราก็จะได้สองแปดนะครับผม สองแปดนี้ก็จะแปลงเป็นแปดแปดด้วยครับผมแปดสองตัวนะครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูดศูนย์ครับผม สี่ตัว สองแปดศูนย์ศูนย์ สามตัว สองแปดศูนย์ กับ แปดศูนย์ศูนย์ ครับผม วิ่งรูดศูนย์นะครับ สี่ตัว สองแปดศูนย์ศูนย์ สามตัว สองแปดศูนย์ กับ แปดศูนย์ศูนย์ ครับผม สองตัวเด่นนะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ตัวกันเป็น สองแปด แล้วก็ แปดแปด ครับผม อีกครั้งนะครับผม สองตัวเด่นนะครับ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์แปด ตัวกันเป็น สองแปด แล้วก็ แปดแปด ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นนะครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผม สามตัวแอดก็จะขอเน้นไปที่ แปดศูนย์ศูนย์ ครับผม สามตัวแอดจะขอเน้นไปที่ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม สองตัวครับ ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์แปด ครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผม สามตัวแอดก็จะขอเน้นไปที่ แปดศูนย์ศูนย์ นะครับผม สองตัวเน้นที่ ศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์แปด ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับ ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ